วันนี้วันที่ 10 พฤษภาคม 2564 เรามาเตรียมท่อนพันธุ์กันนะที่จะลงแปลงวันนี้แปลงที่2ฮะ กลุ่มอาชีพปลูกอ้อยคั้นน้ำช่องสาริกา แปลงที่2วันนี้ลงสุพรรณบุรี 50 นะ ท่อนพันธุ์สุพรรณบุรี 50 นะ ข้อตาสวยๆฮะอายุ 5 เดือนนะ อายุ 5 เดือน เราตัดมาทำท่อนพันธุ์วันนี้ ก็มี 3 ข้อตาบ้าง 2 ข้อตาบ้าง ส่วนใหญ่ก็จะท่อนละ 3 ข้อตาฮะ ตาสวยฮะ ตากำลังโปดเลยฮะเป็นสุพรรณบุรี 50 นะ อายุยังน้อยอยู่ 5 เดือนเราตัดมาทำพันธุ์ฮะ ขยายลงแปลงเพื่อนพ้องน้องพี่สนใจแบ่งปันได้ฮะ แบ่งปันได้ข้อตาละ 2 บาท 3 ข้อตา 5 บาทนะ ท่อนละ 3 ข้อตา เราจำหน่ายเพื่อนพ้องน้องพี่สมาชิกของเรานั้น ท่อนละ 5 บาท 3 ข้อตาฮะ ข้อตาละ 2 บาทฮะ ถ้าท่านซื้อเป็นท่อนท่านก็จะได้ 3 ข้อตาก็ในราคาท่อนละ 5 บาทส่งถึงที่ฮะ ส่งถึงที่หรือจะเอาเป็นแค่ 2 ข้อตาก็ได้ฮะ4 บาทฮะ4 บาทถ้าเป็น 3 ข้อตาก็ในราคา 5 บาทนะ เป็นท่อน หรือจะเอาเป็นถุงก็ได้ฮะเรามีพร้อมบริการท่านนะ แล้วแต่ท่านจะต้องการแบบไหนสั่งได้ฮะ เป็นอ้อยคั้นน้ำ สุพรรณบุรี 50 นะ อ้อยสวยฮะ อายุ 5 เดือนนะ มีเยอะอยู่ฮะสุพรรณบุรี 50 นี่เยอะอยู่ มีเกือบจะทุกฤดูฮะมีแล้วเพราะเรามีอยู่หลายแปลงฮะ แต่ละแปลงนะเราปลูกไม่พร้อมกันนะ แปลงนี้อยู่ที่ แปลงทดลองนู่นที่ต่อยางฮะ แปลงที่ 4 ของกลุ่มอาชีพปลูกอ้อยคั้นน้ำช่องสาริกาท่อนพันธุ์มาจากที่โน่นนะ ในราคาข้อตาละ 2 บาทนะ ถ้าจะเอาเป็นท่อนท่อนละ 3 ข้อตานะในราคา 5 บาทนะ3 ข้อตา แบ่งปันให้เพื่อนพ้องน้องพี่เพียงแค่ 5 บาทส่งถึงที่ฮะ เราส่งถึงที่เลย ค่าจัดส่ง ฟรีฮะเป็นการบริการจากกลุ่มอาชีพปลูกอ้อยคั้นน้ำช่องสาริกา ท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาได้ฮะ หรือติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ 087 115 7109 087 115 7109 กลุ่มอาชีพปลูกอ้อยคั้นน้ำช่องสาริกา อันนี้เป็นสุพรรณบุรี 50 นะ มีสุพรรณบุรี 50 มีสิงคโปร์สิงคโปร์ก็มีฮะ สิงคโปร์ก็ลำสวยๆฮะ อายุ 5-6 เดือนฮะ มีหลายประเภทนะมีสุพรรณบุรี 50 มี สิงคโปร์เหลืองน้ำผึ้งอ่ะก็มีจำหน่ายเหมือนกันฮะ ราคาเดียวกันฮะเหมือนกันฮะ ข้อตาละ 2 บาท ท่อนละ 3 ข้อตา 5 บาทฮะ เลือกซื้อได้ หรือจะเอาเป็นถุงที่เราเพาะชำแล้วก็มีฮะถุงละ 15 บาท30 2-3 ข้อตาฮะ2-3 หน่อฮะ อายุ 20 วันฮะเราจำหน่ายท่านถุงละ 15 บาทนะมีทั้งสิงคโปร์มีทั้ง สุพรรณบุรี 50นะแล้วแต่ท่านจะสั่ง แบบไหนก็ได้ฮะมีพร้อมบริการท่านฮะ